สวัสดีค่ะ เข้างานตามเคยนะพี่น้อง ต้องกินอันเนี้ย โอ้ย ถ่ายจั่งซี้มันเป็นแบบ เป็นภาพอันนี้เนาะ สลับกัน เป็นตัวอักษรแบบตัวนี้ มันนี่ ดบกาแฟค่ะ ดบกาแฟ กลางวันเลี้ยงลูก บ่ค่อยได้นอน เล่นนำลูก ลูกบ่นอนก็บ่ได้นอนค่ะพี่น้อง กลางคืนต้องดบกาแฟค่ะ จ้ะ ถ้าลูกบ่นอนก็บ่ได้นอน สู้ชีวิตคัก เมื่อยแต่ก็ต้องสู้ จ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อจ้าเด้อ สู้ๆ สมัยซุมื้อนี้เราต้องสู้อย่างเดียว ท้อบ่ได้ ถอยก็บ่ได้ค่ะ จ้า แต่ว่าก็เปิดช่องยูทูบใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่พี่น้อง บางคนเขาก็เบิ่งเขาก็คือว่า โอ๊ย ไร้สาระ นู่นนี่นั่น แต่ก็จั่งใดก็ให้กำลังใจกันแหน่จ้า เนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็ให้กำลังใจกันแหน่ บางคนก็ เฮาก็อยากหารายได้เสริมเนาะ เพื่อได้ค่านมค่าหยังลูกแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อได้ค่านั่นค่านี่แหน่ ก็ซอยกันแหน่จ้า ซอยให้กำลังใจแหน่จ้า แค่กดติดตามให้ก็คือให้ได้เป้าของเขานี่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ กดติดตามให้ก็โอเคแล้วค่ะ เนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ คนเด้อจ้าเด้อ